ช็อปสินค้าของดีทั่วไทยกับพี่ไพรที่ Thailand Postmart ไปกรณีหนึ่งครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ขับรถหลายคนจะสงสัยว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้
อืม
ตกลงใครผิดกันแน่นะครับเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันก่อนครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับจากคลิปนี้นะฮะเป็นภาพกล้องหน้ารถบันทึกนาทีระทึกเลยนะครับ ก็ขณะที่ขับมาทางตรงนะฮะสำหรับกล้องนี้อยู่ในรถทางตรงในรถก็มีเด็กนั่งมาด้วยปรากฏว่าข้างหน้ามีเก๋งคันนี้ออกมาแบบนี้นะฮะออกมาจากซอยจนเขาจะต้องหักเบรกแต่สุดท้ายมีการเฉี่ยวกันนะฮะทำให้รถเสียหลัก
อืม
พลิก นะฮะ พลิกไปเลยนะครับลงข้างทางไปเลยเสียงกรีดร้องของคนตกใจในรถ คลิปนี้นะฮะเพจเฮียขับรถเนี่ยนำมาโพสต์และมีการระบุข้อความว่าไอ้คันที่โผล่มา มันว่ามันไม่ผิด คันเนี้ยไปชนมัน มันมาของมันดีๆไม่ผิดหรอกที่รักไม่ผิดสักนิดเลย
อืม
อันนี้เขาเขียนแบบออกทำนองแบบ แซวๆนิดนึงด้วยนะฮะ
ค่ะ
ชาวเน็ตก็ถกกันสนั่นว่าจริงๆแล้วใครเป็นฝ่ายผิดบางส่วนก็บอกว่าฝ่ายที่ออกมาจากซอยเนี่ยผิดเต็มๆเพราะพุ่งออกมาครึ่งลำแล้วเป็นใครก็เบรกไม่ทันบางส่วนก็มองว่านี่เป็นประมาทร่วมหรือไม่เพราะดูแล้วรถทางตรงก็ที่ติดกล้องมานะก็มาด้วยความเร็วในเขตชุมชนอีกด้วย ส่วนอีกฝ่ายออกมาจากซอยโดยไม่ดูด้วย อ่ะแล้วสรุปแล้วเนี่ย
อืม
ใครผิดหรือว่าผิดทั้งสองฝ่าย
อืม
และผิดในข้อหาอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ
คุณผู้ชม
อืม
ลองคอมเมนต์เข้ามา
ค่ะ
ถามก่อนคุณผู้ชมคิดว่าใครผิด
คิดยังไง?อืม
คิดยังไงลองคอมเมนต์เข้ามาเลยนะฮะแต่ตอนนี้ต้องไปถามท่านนี้ฮะท่านนี้อาจจะชี้ทางสว่างให้กับเราได้กับเหตุการณ์ครั้งนี้อาจารย์สงกรานต์ครับมิสเตอร์ฆ่าโง่
สวัสดีครับน้องทินสวัสดีพี่
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ปุ้มครับได้ยินข่าวเมื่อกี้ที่พี่ปุ้มน้องทินเล่าแล้วจิตใจเนี่ยบอกว่าว้าวุ่นเลย
ยังไง
แล้วเดี๋ยวทักท่านผู้ชมกันครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับกระผมสงกาญอัจฉริยทรัพย์หรือมิสเตอร์ฆ่าโง่ในข่าวเย็นประเด็นร้อนท่านผู้ชมครับเชื่อเหลือเกินครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าจอเมื่อสักครู่นี้เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นบ่อยๆบนท้องถนนใช่ไหมครับหลายท่านก็ถามว่าอาจารย์อย่างเงี้ยมันมีหลักกฎหมายที่ตำรวจจราจรดูอย่างไร
ครับ
ท่านผู้ชมครับง่ายๆตรงไปตรงมาเลยครับเส้นทางไหนนะครับที่มีป้ายสัญญาณจราจรเส้นทางไหนที่มี เส้นแบ่งการจราจรเยอะนั้นและมีป้ายจราจรนั้นเขาถือว่าเป็นการเส้นทางหลักนะครับหรือเรียกว่าทางเอกดังนั้นที่ออกมาจากซอยนั้นเขาเรียกว่าทางรองนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาเราขับรถออกมาจากเส้นทางรองต้องให้เส้นทางหลักที่วิ่งทางตรงไปนั้นไปเสียก่อนครับจากภาพเมื่อกี้ที่น้องทินพี่ปุ้มเล่านั้นต้องบอกว่ารถที่ออกมาจากซอยที่เห็นจากหน้าจอนั้นผิดครับผิดอย่างไรผิดพระราชบัญญัติจราจรทางบกสิครับพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ฉบับที่ สิบสาม มาตรา สี่สิบสาม ฮะผิดเรื่องอะไรมันจะเข้าในเรื่องของการตามอนุสี่นะครับเดี๋ยวทีมงานเอาภาพขึ้นหน้าจอเลยครับเป็นการขับรถโดยประมาทนะครับโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่นเลยนะครับเรื่องแบบนี้ฮะมีโทษนะครับถ้าเกิดกรณีโดยประมาทนั้นโทษปรับปัจจุบันนี้มีการแก้ไขจากเดิมนะครับปรับแค่ห้าร้อยปัจจุบันแก้ไขปีหกห้านั้นปรับถึง สี่พัน บาทเลยนะครับการปรับตรงนี้นะครับอันที่ต่อมาครับท่านผู้ชมครับที่บอกว่าการขับรถนั้น ที่บอกว่าไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตหรือร่างกายของผู้อื่นนั้น โทษจำคุกนะครับจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนอกจากนี้แล้วก็ยังต้องรับผิดทางแพ่งอีกนะครับถามว่าทำให้ไงชดใช้ค่าเสียหายให้กับทางรถที่มาทางหลักแล้วเกิด อุบัติเหตุความเสียหายเกิดขึ้นสิครับ
ผมสรุปอย่างนี้ทางจราจรที่มีเส้นจราจรแบบนี้นี่คือทางเอกถูกต้องไหมฮะทางหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยรถที่ออกมาจากซอย
ทางเอกหรือทางหลัก ต้องรอให้ทางหลักไปเสียก่อน
เป็นทางรอง
อืม
ถูก
ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องฮะหรือว่าทางโท
อ่าทางโทอันนี้ประเด็นแรกก่อนเพราะฉะนั้นในคลิปนี้เอาแบบนี้คือรถที่ออกมาจากซอยคือผิด
อ่า ประเด็นแรกเลยครับ ผิดแน่นอนครับ
ถูกต้องไหมครับ
ยืนยันเลยครับ
งั้นผมขอผมขอวาดภาพเป็นฉากทัศน์อีกฉากทัศน์หนึ่ง
อ่ะ ครับ
ถ้ารถที่ออกมาจากในซอยคุณผู้ชมลองนึกภาพตามผมนะฮะพอออกไปแล้วออกไปได้เลยครึ่งคันแล้วกำลังจะข้ามเข้าไปอีกเส้นหนึ่งแล้วปรากฏว่ารถทางหลักขับมาแล้วเบรกไม่ทันไปชนท้ายเขาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ่ะ
อืม อ่ะ อ่ะ โอ้โหอย่างนี้
คันสีแดงนี่ทางหลักอ่ะคันสีแดงนี่ทางหลักคันสีดำนี่คือทางโทใช่ไหมทางรองที่ออกมาจากซอยแต่เขาออกมาขนาดนี้แล้วอ่ะแต่คันตรงเนี่ยไปชนท้ายเขาครึ่งหลังท้ายเนี่ยอันนี้ใครผิด
ครับ ถูกฮะที่เอาทางรอออกจากซอยอย่างนั้น อันนี้ทางหลักผิดสิครับ
ทางหลักผิดอ่ะ
ถูกฮะเพราะว่าหนึ่งทางหลักเนี่ยปกติแล้วเนี่ยรถทางรองจะต้องให้ทางหลักผ่านไปเสียก่อน
อ่ะ
จากภาพหน้าจอเนี่ยหนึ่งเป็นเส้นทึบด้วย
ครับ
แล้วคุณขับออกจากเส้นทึบได้ยังไงอ่ะ อ่าเห็นไหมฮะเส้นทางหลักและที่สำคัญไปชนตรงท้ายจริงๆแล้วเนี่ยอีกนิดเดียวเขาพ้นแล้ว
อ่า
ปรากฏว่ารถคันที่มาทางหลัก ชิดขอบทางด้านขวาและที่สำคัญ
อืม
เวลาขับรถเนี่ยนะครับ
อืม
หลักกฎหมายจราจรอยู่แล้วว่าให้ชิดขอบทางด้านซ้ายเว้นเสียแต่ว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่
อ๋อต้องชิดขอบทางด้านซ้ายเหรอ
ถูก
อ๋อ
เส้นทางด้านขวานี่เอาไว้แซงครับท่านผู้ชมมาท่านเคยขับรถบนท้องถนนไหมยิ่งเพราะทางด่วนบางรายเนี่ย
อืม
อืม
ขับแช่นะครับเหมือนกับเต่าคานเลยกักไว้
อ่าโอเค
ไม่ได้ครับเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับและที่สำคัญเกิดเหตุแบบนี้บางทีถกเถียงกันถึงขั้นลงไม้ลงมือทำร้ายกัน
ค่ะ
อ่า
ให้เรียกประกันเถอะครับบริษัทประกันยิ้มเลยบางทีเห็นคนขับรถทะเลาะกันจริงๆแล้วเป็นหน้าที่ประกันเรียกประกันมาเถอะครับ
ครับ โอเค
นำประกันมีหน้าที่ชดใช้
อ่า
ค่าสินไหมให้กับคู่กรณีอยู่แล้วถ้าเรากรณีทำประกันและที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งฮะบางทีเห็นรถติดยาวเลยพี่ปุ้มน้องทีนะ
ครับ อืม
ค่ะ
จริงๆเรียกมีประกันคุณสามารถ ถ่ายภาพ
อืม
ขีดเส้นได้แล้วก็ขยับออกมาชิดขอบทางได้เพื่อไม่เมื่อไม่ให้การจราจรติดขัดครับแต่
ครับ
อืม
ปรากฏว่าที่ผ่านมามักจะติดจอดไว้จนกว่าประกันจะมานานเป็นครึ่งชั่วโมงเลยครับ
ค่ะ
อืม
อาจเกิดความเสียหายได้
อืม
ฝากไว้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องที่มันใกล้ตัวจริงๆดังนั้น
ใช่ครับ
ผมเชื่อครับขณะนี้ท่านไม่ว้าวุ่นแล้วใช่ไหมครับ
โอเค
อืม ชัดเจนนะคะอาจารย์
สวัสดีครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับขอบคุณครับ
อืม
อ่ะทางหลักทางเอกทางโทนะครับ
ค่ะ
ชัดเจนในเรื่องนี้นะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ
ช็อปสินค้าของดีทั่วไทยกับพี่ไพรที่ Thailand Postmart